พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าอยู่ในสดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับมีทั้งหมดเลยนะพี่น้องครับมีอยู่แค่สิบข้อด้วยกันครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐานสองพันสิบเอ็ดนะครับพี่น้องเปิดพระคัมภีร์แล้วเราดูพระคัมภีร์อ่านไปด้วยกันนะครับ สดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งนะครับสรรเสริญพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะยกย่องพระยาเวห์ด้วยสุดใจในกลุ่มคนเที่ยงธรรมในชุมนุมชน บรรดาพระราชกิจของพระยาเวห์นั้นใหญ่ยิ่งเป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจสิ่งเหล่านั้น พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและยิ่งใหญ่ และความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจพระองค์ทรงให้การอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์เป็นที่ระลึกถึงพระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา พระองค์ประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ พระองค์ได้ทรงสำแดงฤทธานุภาพแห่งพระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์ โดยประทานมรดกของบรรดาประชาชาติแก่พวกเขา ผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นั้นคือความซื่อสัตย์และความยุติธรรม ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์ก็ไว้ใจได้ ข้อบังคับเหล่านั้นได้ทรงสถาปนาไว้เป็นนิจนิรันดร์อีกทั้งได้ทรงกระทำด้วยความซื่อสัตย์และความเที่ยงธรรม พระองค์ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์พระองค์ทรงบัญชาพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจพระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และน่าคล้ามกลัว ความยำเกรงของพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจพี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้านี้นะครับอยู่ในบทเพลงสรรเสริญของพระเจ้าครับ แล้วก็ความจริงแล้วนะครับในข้อที่หนึ่งที่ภาษาไทยแปลว่าสรรเสริญพระยาเวห์นะครับความจริงก็คือคำว่าฮาเลลูยานั่นเองพี่น้องครับนะคำว่าฮาเลลูยาแล้วก็บทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงที่เรียกว่า บทเพลงที่ชุมนุมชนอิสราเอลนะครับเขาก็มาเพื่อจะร้องสรรเสริญพระเจ้าครับ และในบทนี้นะครับในตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับในแต่ละบรรทัด ที่เป็นบทเพลงเป็นบทกวีนะพี่น้องครับเป็นบทเพลงนะครับจะเริ่มต้นด้วยพยัญชนะตัวอักษร ในภาษาฮีบรูนะครับไล่ทีละตัวนะครับเหมือนถ้าเป็นภาษาไทยเราก็คือเริ่มจากบรรทัดแรกกอไก่ บรรทัดที่สองขอไข่นะครับไล่ไปจนถึงตัวอักษรพยัญชนะสุดท้ายครับในบทกวีนี้นะครับดังนั้นบทกวีนี้จึงมีความงดงามครับเป็นบทเพลงแล้วก็ไล่ตามตัวอักษรนะครับของพยัญชนะของทางภาษาฮีบรูนะครับแล้วก็เป็นบทเพลงในการสรรเสริญพระเจ้าครับแน่นอนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำนั่นเองพี่น้องครับเพราะเป็นบทเพลงที่เขาใช้ร้องกันในการนมัสการพระเจ้าในเทศกาลต่างๆของชาวยิวนะพี่น้องครับ พี่น้องข้อความในเช้าวันนี้นะครับบทเพลงนี้นะครับสอนอะไรเราพี่น้องครับความจริงบทเพลงนี้นะครับพูดถึงบทเพลงของการที่เรานั้นสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าและความจริงแล้วผู้มนุษย์นะครับสมควรที่ครับสมควรแล้วนะครับที่จะสรรเสริญนมัสการพระเจ้า และในบทเพลงนี้ครับได้อธิบายครับว่าทำไมเหตุผลในการที่เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า นะครับเหตุผลที่เข้ามาสรรเสริญพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ใช่ไหม แล้วความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นเพียงพอหรือเปล่าต่อการสรรเสริญพระเจ้าความจริงแล้วนะครับผู้ประพันธ์นี้นะครับได้ไล่ออกมาทีละข้อทีละข้อนะครับบอกถึงเหตุผลครับ เหตุผลที่เรานั้นจะเข้ามา สมควรในการสรรเสริญพระเจ้าและเหตุผลที่พระเจ้าคู่ควรพระยาเวห์ครับคู่ควรต่อการรับคำสรรเสริญของเราพี่น้องครับพี่น้องพระยาเวห์พระเจ้าของเรานะไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เรียกว่า เอ่อใช้คำว่าอะไรนะฮะต้องมีคนมายกยอพระองค์นะครับไม่ใช่นะพี่น้องครับอันนั้นเป็นความความคิดของมนุษย์ครับแต่เหตุผลที่เราสรรเสริญนมัสการพระเจ้าครับเป็นเพราะว่าพระองค์ทรงคู่ควรจริงๆครับต่อคำสรรเสริญและการนมัสการจากเราที่เป็นมนุษย์ครับพระเจ้าทรงสมควรครับที่จะได้รับการสรรเสริญและการนมัสการครับจากมนุษย์จากสิ่งทรงสร้างของพระองค์ซึ่งก็คือเรานี่เองครับและในบทนี้นะครับได้เปิดเผยเหตุผลครับในการสรรเสริญพระเจ้าแต่เราดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเราพูดถึงฮาเลลูยานะครับแล้วก็พูดถึงว่า ข้าพเจ้าจะยกย่องพระยาเวห์ในกลุ่มคนเที่ยงธรรมและในชุมนุมชนหมายความว่าเป็นการสรรเสริญพระเจ้าเป็นหมู่คณะพี่น้อง การสรรเสริญพระเจ้าการนมัสการพระเจ้านะครับ ในเริ่มเริ่มต้นโดยการ สรรเสริญพระเจ้าที่เรียกว่าเป็นหมู่คณะเป็นสาธารณะครับเช่นในบรรยากาศถ้าไปปัจจุบันนะครับเช่นในคริสตจักรครับเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้า เราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าครับที่เป็นชุมนุมชนนะครับของผู้เชื่อเริ่มต้นนะครับนมัสการพระเจ้าในชุมชนพี่น้องครับในกลุ่ม เราไม่ได้นมัสการตามลำพังนะแต่วันนี้เริ่มต้นครับว่าเขานมัสการพระเจ้าร่วมกันเป็นชุมชนครับอันนี้จึงเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นสปิริตนะครับของผู้เชื่อเราอยู่เป็นชุมชนครับและนมัสการพระเจ้าร่วมกันเป็นชุมชนพี่น้องแล้วก็พูดถึงนะครับว่าเขานมัสการพระเจ้าเพราะอะไรนะครับข้อที่สองครับ ถึงข้อที่สี่นะครับได้พูดถึงเหตุผลแรกครับ ที่สมควรที่พระเจ้าคู่ควรกับการสรรเสริญครับเราสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราเห็นกิจการ บรรดาพระราชกิจครับที่พระเจ้าทรงทำ นะเราเห็นงานที่พระเจ้าทำหรือพระราชกิจของพระเจ้าเราจึงสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง มนุษย์นะครับเราเห็นธรรมชาติความงดงามของธรรมชาตินะภูเขาแม่น้ำลำธารนะครับเหมือนในภาพที่ผมเอามาประกอบนี้นะครับ เมื่อเราเห็นความงดงามเหล่านี้นะพี่น้องครับเป็นทั้งศาสตร์และเป็นทั้งศิลปินศิลปะเป็นทั้งศาสตร์และเป็นทั้งศิลป์ครับพี่น้องครับศาสตร์ก็คือมีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับความเป็นเหตุเป็นผล นะวัฏจักรน้ำวัฏจักรของเอ่อฝนนะครับนะวัฏจักรสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็พูดถึงศิลปะด้วยพี่น้องครับเป็นศิลป์ด้วยพี่น้องครับความงดงามความสวยงามนะครับสองสิ่งนี้เราพบในพระราชกิจของพระเจ้าครับสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ อันนี้เราดูแค่ธรรมชาติรอบตัวเรานะพี่น้องครับยังไม่รวมถึงจักรวาลเอกภพดวงดาวที่ไกลโพ้นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสิ่งทรงสร้างของพระเจ้านะครับนี่คือล้วนแต่เป็นผลงานครับพระราชกิจของพระองค์ เมื่อเราเห็นผลงานพระราชกิจของพระองค์นะครับเราต้องสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่มนุษย์เมื่อเห็น ธรรมชาติที่งดงามความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติด้วยครับแล้วจะอดไม่ได้ครับที่จะขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าพระผู้สร้าง ให้เราอยู่มีธรรมชาติที่งดงามแบบนี้ครับและเพื่อที่เรานั้นจะมีชีวิตที่ดำรงอยู่ได้นะประการที่หนึ่งนะครับเหตุผลในการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าครับเราสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้านะครับจากผลงานฝีพระหัตถ์ของพระองค์นะพระราชกิจของพระองค์ครับที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ทั้งสิ้นความยิ่งใหญ่นะครับ ประการที่สองนะครับเราสรรเสริญพระเจ้านะครับพบในข้อที่ห้าข้อที่หก นะพูดถึงว่าเราสรรเสริญพระองค์นะครับเพราะว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราพี่น้อง นะข้อที่ห้านะครับบอกว่าพระองค์ทรงประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์นะพระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจนะเราเห็นนะครับก็คือการจัดเตรียมของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งนะครับกับชุมนุมชนอิสราเอลครับนะพระเจ้าบอกเขานะครับว่าพระเจ้าจะประทานบรรดาประชาชาติให้กับเขาในข้อที่หกนะประทานแผ่นดินให้กับเขานะครับเลี้ยงดูเขาดังนั้นนะครับเราขอบคุณพระเจ้าประการที่สองนะครับสรรเสริญพระเจ้าครับ พระเจ้าเลี้ยงดู พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพี่น้องครับนะเหมือนฉันใดฉันนั้นนะครับในช่วงของเรานะครับพระเจ้าก็ดูแลเราเป็นอย่างดีเลยพี่น้องครับนะพระเจ้าเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดีครับเราไม่ขัดสนเราไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยนะครับเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดูแลและเลี้ยงดูพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อครับกับคนของพระเจ้ากับประชากรของพระองค์นะนี่คือเหตุผลประการที่สองนะครับที่เราเข้ามาสรรเสริญนมัสการพระเจ้าและประการต่อมานะครับเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะครับในข้อที่เจ็ดข้อที่แปดครับเพราะว่าพระเจ้านั้นพระลักษณะของพระองค์ครับพระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระเจ้าทรงยุติธรรมนะเราเห็นภาพนี้นะครับพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมข้อที่ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดนะครับพระเจ้าที่เราสรรเสริญนมัสการ พี่น้องครับนอกจากพระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วพระเจ้าสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าเลี้ยงดูเราแล้วนะครับพระเจ้าพระองค์นี้ยังเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐด้วยพี่น้อง นะบางทีคนยิ่งใหญ่อาจจะไม่ใช่คนประเสริฐนะพี่น้องครับนะแล้วก็หลายครั้งคนประเสริฐก็อาจจะไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่ แต่เราสองสิ่งนี้พบในพระเจ้าครับพระเจ้ายิ่งใหญ่ฤทธานุภาพของพระองค์ไม่จำกัด ในขณะเดียวกันนั้นพระเจ้าก็ทรงประเสริฐครับพระองค์ทรงดีพระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงซื่อสัตย์ และนี่คือเหตุผลครับที่เราเข้ามาสรรเสริญนมัสการพระเจ้า ประการต่อมานะครับเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะครับเพราะพระเจ้าทรงไถ่เราพี่น้องครับข้อที่เก้านะครับ บอกว่าพระองค์ ได้ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์นะพันธสัญญาของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจอันนี้เราพบนะครับในพันธสัญญาใหม่นะการไถ่ของพระเจ้ามาสำเร็จแล้วครับในพระเยซูคริสต์เจ้าเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้าครับสำหรับการไถ่การช่วยกู้ของพระองค์ในชีวิตของเราครับผ่านทางพระเมสสิยานะครับผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าอันนี้ก็เป็นเหตุผลของเรานะครับในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าและประการสุดท้ายนะครับสอนเราครับว่าเมื่อเรา รู้ทุกอย่างในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะครับประการสุดท้ายสอนมนุษย์ครับข้อข้อสุดท้ายข้อที่สิบ บอกเราว่าเมื่อเริ่มต้นนมัสการพระเจ้าเป็นชุมชนนะครับสุดท้ายครับข้อที่สิบสอนเราว่าให้เรายำเกรงพระเจ้าในส่วนตัวเราชีวิตส่วนตัวครับพี่น้องนะข้อที่สิบนะครับบอกเรานะครับว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์จะดำรงเป็นนิจเราเห็นนะครับบุคคลผู้ที่เริ่มต้นในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าอย่างที่ผมบอกนะครับด้วยเหตุผล ในการสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะครับเริ่มจากเรียกว่า general revelation นะครับก็คือการสำแดงของพระเจ้า โดยทั่วไป พระราชกิจของพระเจ้าการทรงสร้างของพระเจ้าธรรมชาติจนถึงไล่มาเรื่อยๆนะครับจนถึงการสำแดงที่เรียกว่าการสำแดงเฉพาะเจาะจงผ่านพระคัมภีร์ของพระเจ้าแล้วก็ผ่านการไถ่ของพระองค์ครับที่ไม้กางเขนพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราเห็นนะครับจากเรียกว่าการเปิดเผยสำแดงที่เป็นทั่วไปนะครับจนถึงการเปิดเผยสำแดงอย่างเจาะจงนะครับเราเห็นความพระเจ้าเปิดเผยสำแดงพระองค์นะครับว่าพระองค์ทรงซื่อสัตย์พระองค์ทรงประเสริฐพระองค์ทรงยุติธรรมนะและพระองค์นั้นเปิดเผยสำแดงสุดท้ายครับการไถ่ ที่มาจากพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าครับสำหรับการไถ่ที่พบในพระเยซูอันนี้เรียกว่าอันนี้ไม่ใช่ general revelation นะครับไม่ใช่การเปิดเผยสำแดงแบบทั่วไปแต่การเปิดเผยสำแดงอย่างเจาะจงครับพี่น้องครับสองสิ่งนี้ครับจะสอนเราครับและนำมาสุดท้ายคืออะไรครับเราต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าครับพี่น้องครับคนที่สรรเสริญพระเจ้า จะต้องนำมาซึ่งชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าครับ นะเราสรรเสริญพระเจ้าจะต้องนำมาด้วยชีวิตครับที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยคือชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า ชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านั้นพระคัมภีร์บอกนะครับเราจะดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา และผู้ปฏิบัติตามก็จะมีความเข้าใจและยังคงสรรเสริญพระเจ้าอยู่เป็นนิจขอบคุณพระเจ้านะครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะสอนเราครับเปิดเผยเหตุผลที่เราต้องฮาเลลูยานะที่เราต้องสรรเสริญนมัสการพระเจ้าและจบลงนะครับด้วยการที่เรามีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงเปิดเผยสำแดงพระองค์ให้กับมนุษย์ทุกคนได้รับรู้ไม่ใช่เฉพาะกับชนชาติอิสราเอลเท่านั้นในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งทรงสร้างของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สำหรับธรรมชาติที่งดงามที่พระเจ้าทรงสร้างความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นสติปัญญาที่ไม่รู้จบของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความประเสริฐด้วยพระบิดาเจ้าเพราะพระองค์ทรงซื่อสัตย์และพระองค์ทรงยุติธรรมเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูของพระองค์ในชีวิตของลูกและที่สำคัญเราขอบคุณพระองค์สำหรับการไถ่และพันธสัญญานิรันดร์ที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานให้กับลูกของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าในการสรรเสริญพระองค์นั้นลูกจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์กราบทูลทั้งสิ้นในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเราสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะครับ เพราะพระองค์ทรงสมควรจริงๆพี่น้องครับพระองค์ทรงคู่ควรครับที่จะได้รับการสรรเสริญและการนมัสการจากเราพี่น้องครับเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงทำและสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยครับและวิธีการในการมีชีวิตของการสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะพี่น้องครับเราต้องดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าพี่น้อง นะดำเนินชีวิตอย่างมีคนมีปัญญาครับคือคนที่ยำเกรงพระเจ้านะและสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจในชีวิตของเราครับขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับและเรามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันเป็นชุมชนครับในคริสตจักรอาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรนะครับ